วันนี้กูขอแค่เต็มที่ทุกคนเว้ย เอาลืมมานึงเอาใหม่ มันนึงจะพูดว่าอะไรวะ เอาลืมเลยอ๋อ วันนี้ไม่มีอะไรมากเว้ยขอแค่เต็มที่ เอาลืมอีกแล้ว
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
มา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 วันนี้ไม่มีอะไรมากเว้ยขอแค่พวกมึงเต็มที่เว้ยวันไหนกูบ้ากูล่ามึงแน่ดาเลียวสู้สู้
ยัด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 ตายดิ
ทุกทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊งเว้ย
สวยเล่นเล่นมาพี่เล่นเจ็บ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 ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
หาตังกูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะถอนออกเดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วมึงไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกมึงของดีพวกกูใส่กัน
ตาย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 
ของดีพวกกูใส่กันไปสองกูมีคุชกูมี
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ที่กระจอกมายัดมา ยัดยัดยัดเหี้ยนี่มา ตายที่กระจอก ทำไรสัตว์ ทำควยอะไรสัตว์เฮียโบ้อยู่ไหนสัตว์เฮียโบ้ไอ้ตัวควายอยู่ไหนเฮียพวกทำควายอะไรตายกันหมดอะทำควายอะไรตายกันหมดไอ้เฮียโง่ไอ้ควายที่กระจอกไอ้สัตว์ไม่ไหวหรอกไอ้เฮียกูช่วยเอง
พี่กูเป็นฉลามกูไม่ยุ่งกับปลาสลิด
ไปไหนมึงไอ้ควายเฮียแก่ไอ้สัตว์ไอ้โง่
เคยเป็นคนขายตอนนี้กลายเป็นคนผลิตกูขอถามครั้งสุดท้ายมึงจะได้ all rich ถามครั้งสุดท้ายมึงจะ cry or kiss น่าเบื่อหน่าย
เอาเพื่อนกูไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ ทำพี่กูแหมเจ๊กจี้จัดเลยเฮีย
ที่สุดท้ายแล้วตีนไก่นอนคิดกูอยู่กับแก๊งกูทุกวันแล้วกูเช้าเอาลิ้วลอดเช้าเอาเตอร์ตี้แล้วก็เช้าเอาไอ้มอสเช้าเอาเคสแลนแล้วก็เช้าเอาพี่นอตเช้าเอาทีไฟแล้วก็เช้าเอาซามูสเปเชียลฟอร์ทุกที่ที่กูไปกูมีแก๊ง
โอ้ยควายวิ่งหันหลังให้มีนถึง
กูกำลังหาตังกูไม่แห้งเว้ยเงินมันติดอยู่ในแบงค์แต่พวกกูพร้อมจะ
คุยอะไรสัตว์
เดี๋ยวพวกมึงจะโดนกูถอนงอกแกจะตายกันอยู่แล้วมึงไม่ต้องสอนหรอกเงินมันเข้าในบัญชีขณะที่ของออกมึงเป็นของดีพวกกู
ทำคุยอะไรสัตว์ ทำเหี้ยอะไรสัตว์ ทำคุยอะไรสัตว์ มาจะให้ชูเพื่อนต่อที่นี่เสือกเล่นไอ้ควายโคตรทุเรศไอ้ควายเอ้ยอีโก้ชิบหาย เล่นไม้ก็ควายเหี้ยยังเสลอจับอีกเนาะหืมอ่ะฮะ
ไม่ดิกแพ้เหรอวะ